โรงแรมปัตตาเวียที่ปากน้ำปราณนะคะ เข้าประตูมาก็เจอตู้เสื้อผ้าค่ะ ขนาดใหญ่เลยนะคะ มีราวแขวน มีลิ้นชักค่ะ แล้วก็มีตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นแบบนี้ค่ะ ส่วนทางขวามือนะคะ ส่วนขวามือก็เป็นห้องน้ำค่ะ นี่นะคะห้องน้ำตรงเข้ามานะคะ ก็เป็นที่วางกระเป๋า เป็นโต๊ะเครื่องแป้งแต่งตัวสำหรับคุณผู้หญิงค่ะ ก็มีมินิบาร์เล็กๆนะคะ มีกาต้มน้ำ มีกาแฟค่ะ นี่ค่ะ มีมินิบาร์นะคะ มีกระจกบานใหญ่นะคะ โคมไฟค่ะ มีทีวีนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นแบบโซฟานั่งค่ะ ถ้าทำเป็นที่นอนเสริมก็น่าจะได้นะคะ สำหรับเด็ก แล้วก็มีเตียงทวินนะคะ นี่ค่ะเตียง เตียงนอน สองเตียงค่ะ นี่ผนังนะคะ มีโคมไฟหัวเตียงค่ะ แล้วก็มองไปด้านนอกนะคะ ไฮไลท์ของห้องนี้เลย ประตูบานใหญ่เป็นกระจกตรงนี้นะคะ ถ้าเราเปิดม่านออกไปนะ เจอสระว่ายน้ำเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เป็นสระว่ายน้ำเลย ของโรงแรมเลย เดี๋ยวพาไปดูด้านนอกค่ะ นี่ก็มีโต๊ะนั่งนะคะ มีโต๊ะมีเก้าอี้สองตัวค่ะ <coughs> นี่ค่ะ มีสระว่ายน้ำหลายสระนะคะ ทำเป็นรูป คล้ายๆกับวงรี นี่ค่ะ หลายสระเลยค่ะ ติดกันแต่ว่าแยกคนละส่วนกันนะคะ มีสระเด็กด้วยค่ะ อันนี้เป็นตัวโรงแรม ฮะ ไม่มา อันนี้ค่ะเป็นตัวโรงแรมมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าชั้น หกชั้นค่ะ ส่วนทั้งชั้น ชั้น service ข้างล่างนะคะ ส่วนที่เช็คอินค่ะ เราอยู่ห้อง เราอยู่ข้างล่างนะคะ มีหนึ่ง สอง สาม ตึกค่ะ สูงสูง สี่ตึกทั้งที่เราอยู่นี่นะคะ อันนี้ตึกที่เราอยู่ค่ะ แล้วมองไปด้านติดชายทะเลเลยนะคะ ดีงามมากค่ะ ตรงนั้นก็มีศาลานั่ง นั่งเล่น นี่ค่ะ โอ้โห มีทะเล สวยงามค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูชายทะเลอีกทีนะคะ โอเคค่ะ เพื่อนชวนลงสระแล้วค่ะ